สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป่องปายสู้ผู้สู้คนมือนี้สาวไทยสิมาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ลูก มาหยังว่าเก็บเห็ดหยังว่าตีลูกค้าเพิ่นอยากได้เห็ดอีกแล้วเอาจัดไปค่ะ อยากได้อยากมาขอมาก็จัดไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไปต่อมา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 เก็บน้ำกันมาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้องจ้าบาทนี้ เข้ามาในป่าแล้ว มุ่น โอ้ยพอแล้วพี่น้อง พอแล้ว มาหมุนมาหมุนมาหมุน พอแล้วพอแล้ว โอ้ยเก็บพี่น้องแล้วเบิ่งเพิ่นอยู่ใต้หญ้าเอ้ยอยู่ใต้ใบไม้พี่น้องจ้า เก็บตัดขาไปพร้อมมันจังสำบาย พุ่นน่ะ เพิ่นกำลังถือฝนถือน้ำพี่น้องเอ้ย ถือฝนถือฝน ให้ภาพมันบรรยาย โอ้ย เพิ่นหาแต่ถือฝนพี่น้องพุ่นน่ะตะมุตะมิ เป็นเบี้ย เก็บพี่น้องเก็บเก็บ ให้ภาพมันบรรยาย อุ้ย โอ้ยหัก ตามออเดอร์ตามสั่งพี่น้องจ๋า ดอกว่าใหญ่ดอกตะมุตะมิ เพิ่นกำลังถือฝน ตะมุตะมิเชียว อืมพี่น้องเอ้ย เก็บยากในจักหน่อยเด้อ เบิ่งดอกเห็ด เพิ่นกำลังตะมุตะมิขึ้นพี่น้อง ส่วนขึ้นก่อนก็เก็บก่อน ไปไปต่อ เพิ่นขึ้นเพิ่นบานคักบานแน่ เบิ่ง ดอกบานเพอเวอเพเวอยู่ พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดฝนตกนี่เก็บยากเด้หลังฝนตกนี่ จื้นไปเบิด จืนจื้อเฮือเฮือมพุ่นละเพิ่น เพิ่นขึ้นโอ้ยบานคักเฮ็ดช่วงนี้ เฮ็ดหน้าฝนพี่น้อง เห็ดหน้าฝนเห็ดหน้าฝน เก็บยากจืนจื้อเฮือหึมพี่น้อง เอาเบิ่งไปหันเก็บอยู่ข้างกล้องกันพี่น้อง เก็บอยู่ข้างกล้องเก็บอยู่ข้างกล้อง เบิ่งเพิ่นขึ้นไต่หญ้ามอดพุ่นล่ะ งาม ระดับนางฟ้านางสวรรค์พุ่นเด้เก็บเห็ดมื้อนี้ แต่ว่าเปียกจืนเป็นตาหน่าย นี่ค่อยไปปัดขี้ดินขี้ฝุ่นออกอีกเที่ยหนึ่งตัดขาไปก่อนพี่น้องจ้า โอ้ยหักกรอบแห้งเพิ่นถึก <laughs> หักขอหลอ ขาหักแล้วบ่ได้ตัดหญ้า ไปบาดนี้ พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้พี่น้อง ฝนตกกระเจินจื้อฮือหึม จื้น แต่ ทนความเรียกร้องไม่ไหว ก็มาเก็บสักนิดนึง เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้พี่น้องจ๋า เอ้ยเก็บพี่น้อง เพิ่นถือฝนได้นี่ถือฝน เพิ่นก็สิอยากแห้งแน่ช่วงหนึ่ง ดอกตะมุตะมิ เก็บพี่น้องเก็บมันมากมันมาก ฝนตกถือไหมไหมพี่น้องเอ้ย ซุ่มแห้งกะเปียกตื่มบัดนี้มักบัดนี้ซืนปานหยัง ซืนหมอกกอก ปันกาได้น้ำเอาโลดพี่น้อง เบิ่งเอาโลด เฮ้ย พี่น้อง เก็บติดหน้าติดหลังเจ้าว่าหญ้ามอดหญ้าเมียดเข้ามาหลายพี่น้อง เก็บยาก อืม นี่อีก เก็บยากเป็นตะนาย มันถือฝนขาวจั๊วะเลยขาเพิ่นพุ่นน่ะ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ ขาวเจี๊ยะหน้าจั๊วะขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ มันให้เก็บยากพี่น้องมันอยู่ใต้หญ้า โอ้ยมุนเอเล่ ก็สิหยิบขึ้นมาได้ มุน ไปหาเก็บต่อบัด มาพี่น้องบาทนี่ ไอ้ มัน เก็บยากคิดว่าน่าจะได้ จักหน่อยแล้วบัดนี้พอได้ เทิงได้กินเจ้าของเทิงได้ขายนำ เก็บยากไหมพี่น้องมันเป็นจังไดบุเป็นเปียกเป็นจืดเป็นหึ่ม อืม จืนจื้อหือหึ่ม จืนจื้อหือหึ่มหมดเลย เฮ็ดกระดอกพ่อนี่แต่ว่าแต่ว่าสกปรกแห้งพี่น้อง ไปเก็บหยุมนี่เบิ่งดูบัดนี้ ย่านลมแหม ย่านลมเด้พี่น้องเอ้ย ลมตึงๆย่านต้นไม้หัก ย่านต้นไม้หักย่านต้นไม้หัก สีดอยู่ เดี๋ยวเก็บเอาอยู่ข้างกล่องขึ้นพี่น้องอยู่ทั้งข้าง เยอะแยะ ดอกตะเมาะตะแมะตะมุตะมิ ไปพี่น้อง พี่ๆจ้าถ้าพี่ๆผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดเลิฟกดไลค์กดฝากกดติดตามให้สาวไทยในเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่สาวไทยเอาลงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิขอลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไป อุ้มเห็ดอุ้มนี่พอดีล่ะบ๊ายบายเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้ยระเบิงคุณนะระเบิงดอกเห็ด ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย